สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางฮานอยลาวสตาร์นะคะ ของอาจารย์ปัญญา โอ้ ช่วงนี้นะคะ เจาะแตกกระจุยกระจายเลยเนาะ อาจารย์ก็เจ้าแม่ก็แตกสามตัวนะคะ เอ้า ใครชอบก็จัดนะคะ ลาวสตาร์นะคะ ก็คือลาวสตาร์ค่ะ ที่ออกเวลานะคะ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ทุกคนก็คือลาวสตาร์แบบที่เขาเขียนว่าลาวสตาร์เลยนะคะ ถ้าพวกตระกูล V นะคะ ตระกูล V อะไรอย่างเงี้ยแอดก็จะแจ้งนะคะ แต่แอดแต่ไม่ได้ทำนะคะ ทุกคนทำแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ พวกนั้นจะเป็นสูตรรวมมากกว่านะคะ โอ้ตายพอดีเห็ดทุกทุกเล่า <laughs> โอ้ยจากอะไรต่อมีอะไรเนาะ อันนี้เราเอาตอนที่ว่ามันออกบ่ายสามโมงนะคะ คือสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ทุกคนเนาะ ที่อาจารย์ให้เนี่ยค่ะ เอามาดูกันนะคะ ก็เข้าเต็มๆกันไปนะคะ ทั้งฮานอยเจ้าแม่ก็แตกสามตัวเลยนะคะ เจ้าแม่ก็แตกสามตัวเนาะ เอามาดูกันนะคะ อะไรยังไงนะคะ งวดนี้นะคะ ปังกันอยู่บ่ค่ะ มานกันอยู่บ่ ภาพชัดเจนไหมนะคะ ทุกคนเนาะ ทำไมเหมือนตาแอดเป็นมัวมัว กล้องมัวหรือว่าตาแอดมัวเนาะ เอานี่นะคะ เห็นชัดเจนไหมคะ เห็นเต็มจอไหมเนาะทีนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคนนี่ลาวสตาร์อาจารย์ปัญญานะคะ เกือบแตกสามตัวเลยนะคะ แปดหกเก้านะคะ เจ็ดแปด รับเด้งค่ะ เจ็ดแปด รับเด้งนะคะ นี่ เจ็ดแปด แปดเจ็ด อาจารย์เน้น เจ็ดหก นะคะ แล้วก็ แปดหก มันออก แปดเจ็ด นะ นี่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอาจารย์เจาะน้อยตัวน้อยชุดนะคะ ถือว่าน้อยชุดเลย อ่ะ ลองดูเด้อค่ะ ทุกคนใครที่ชอบนะคะ ลาวสตาร์ที่มันออกไป สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ลาวสตาร์นั่นแหละค่ะ เราเขียนแอดก็ชัดเจนอยู่นะ เขียนลาวสตาร์ให้นะคะ ทุกคนเนาะ ลาวสตาร์ที่ออก สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เอามาดูนะคะ งวดนี้ก็นี่นะคะ อาจารย์ให้สามตัวด้วยนะคะ ให้สามตัวด้วย ดาววีนะคะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ ดาววี ดาว วี ไอ พี นะคะ ดาว วี ไอ พี ออกตอนเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนสิบห้าถึงเที่ยงคืนสามสิบนะคะ ทุกคนล่างนี่จะออกเที่ยงคืนสิบห้านะคะ บนจะออกเที่ยงคืนสามสิบนะคะ อันนี้คือดาววีนะคะ แต่ถ้าดาวโจรนะคะ ดาวโจรปกตินะคะ จะออกตีสี่นะคะ แอดก็เขียนแจ้งชัดเจนอยู่นะคะ แต่บางบางท่านก็ยังไม่รู้เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ สอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวแอดจะแจ้งเวลาให้นะคะ ทุกคนก็ลองดูเด้อค่ะ เดี๋ยวเพราะมันมีหลายตระกูลมาจ้ะ เอานี่นะคะ ทุกคนลาวสตาร์อาจารย์ปัญญางวดวันที่หนึ่งนะคะ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ เด่นสองสามนะคะ สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งนะคะ สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง อาจารย์เน้นสองเก้าสองหนึ่งนะคะ สามตัวบน หกสองเก้า หกสองหนึ่ง เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองหนึ่งนะคะ กันเบิ้ลนะคะ สองสองสามสามค่ะทุกคน กันเบิ้ลสองสองสามสามนะคะ เอาแคปเอาเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญาแล้วก็มีฮานอยนะคะฮานอยมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็จัดไปนะคะ ส่วนพวกฮานอยนี่จะตามใจฉันนะคะ ถ้าสูตรแอด <laughs> ทำไปทำมานะคะ จักสูตรไหนเป็นสูตรไหนบ่คะอันนี้สูตรแอดนะคะแปดห้าศูนย์นะคะ ตารางก็แตกไปนะคะ โอ้ เม็ดเดียวแปดศูนย์มาแปดแปดนะคะ นี่รางวัลข้างเคียงอีกแล้วเนาะ มาเบิ้ลมาหามนะคะ น่าเสียดาย อ้าวแอดไม่ได้มีแปดห้าศูนย์เนาะ โอ้ของเจ้าแม่นะคะ แตกสามตัวเนาะ แอดแตกสามัคคีพัฒนานะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ถ้าตระกูลเจ็ดนอยนะคะ แต่สี่นอยนะคะสี่นอยสายรูดของเรานะคะ เข้าสี่นอยเลยนะคะอ่าแตกนะคะในรอบเดือนนะคะสี่นอยสี่นอยหลักร้อยก็เข้าวันนี้หลักร้อยเดินดีนะคะ โอ้ยสี่แปดแปดออก ออกเป็นตรัฐบาลไทยเบิ่นเถอะจ้ะ <laughs> ออกน่ากลัวซะเหลือเกินนะคะทุกคนนี่เนาะ อ่ะมาดูนะคะ สูตรแอดให้ตัวไหนนะคะแอดก็ให้เม็ดเดียวนี่ให้ทุกวันเลยนะคะ ห้วยช่วงนี้เม็ดเดียวแอดเป็นจังไหนเนาะคือบ่มานะจ๊ะเนาะ อ่ะมาดูกันนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะเสียงดังฟังชัดนะคะ ทุกคนเด่นสอง สาม สี่นะคะ มันจะไปฮานอยหรือว่ารัฐบาลไทยไหมนะคะ ต้องดูสูตรนี้แหละค่ะสอง แปด สอง เจ็ด สอง หกนะคะสาม แปด สาม เจ็ด สาม หก สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ หกนะคะแอดก็เน้นให้นะคะ นี่คือตัวเน้นของแอดนะคะ ที่เน้นให้ก็คือสอง หก สอง เก้า สาม หก สาม เก้านะคะสี่ หก สี่ เก้านะคะ มาดูกันตัวไหนจะไปรัฐบาลไทยนะคะ <laughs> น่าไปรัฐบาลไทยมากเลยก็สามสี่นะคะสองสามสองสี่นะคะ หรือจะไปลาวพัฒนาบ่แปดเจ็ดแปดหกแปดเก้าเจ็ดแปดนะคะ ทุกคน ตารางให้สองสี่เจ็ดสามหกเก้าแปดนะคะสองสี่เจ็ดสามหกเก้าแปดสองสามสี่สองสามแปดสองเจ็ดสี่สองเจ็ดแปดนะคะหกสามสี่หก สามแปดหกเจ็ดสี่หกเจ็ดแปดเอา เลขทูบงวดเก่านะคะแปดศูนย์สามแปดหนึ่งสามนี่ตัวแปลงนะคะ นอยแยกนะคะ สายรูดนอยกิจให้ไปที่เก้าศูนย์นอยพิเศษนะคะหกเจ็ดค่ะทุกคนนอยปกติหกเก้านอย วี ไอ พี หกเก้านะคะนอย กาชาติห้าหกนอยสามัคคีสามสี่นอยพัฒนาสามสี่ หลักร้อยนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคนภาพชัดเจนไหมนะคะ หรือว่าตาแอดมันมัวมัวบ่ อัดคลิปตอนกลางคืนตาบ่ดีค่ะเฒ่าแล้ว อ่ะมาดูสูตรหลานนะคะ ต่อไปเลยก็เป็นสูตรหลานนะคะ จับตามองสูตรหลานนะคะ จะไปรัฐบาลไทยหรือว่าจะไปลาวพัฒนานะคะ เพราะว่าสูตรนางนะคะ ชอบไปค่ะ มาดูกันนะคะสามตัวแตกแล้วนะคะของ เอฟ ซี นะคะ นี่เอ้ยของ เอฟ ซี วสันนะคะ ของเจ้าแม่นะคะ แตกสามตัวนะคะ เต็มๆนะคะ ศูนย์ห้าแปด เนาะ ศูนย์ห้าแปด นางให้ ศูนย์ห้าแปด มันออก ศูนย์แปดห้า นะคะ โอ้ ออกตัวกลับนะคะ แต่ว่าสองตัวนี่ไม่ได้นะคะ มันมา หกหก นะคะ หกเม็ดเดียวเข้าอะไรบ้างนะคะ หกเข้านอยกิจค่ะ เจ็ดหก นะคะ เข้าปกตินะคะ ปกติเข้าเน้นๆเลยนะคะ เข้าเน้นๆตรงๆนะคะ เออ รอบปกติมาสองวันแล้วนะช่วงนี้นะคะ อ่า แล้วก็แตกสามตัวนะคะ สามหก วันนี้ใครไปสามหก โอ้ ไปสามหกได้ทุกหน่วยเลยด้วยนี่ โซนทางนี้บ่ค่ะ โอ้ เก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ก็มาพัฒนานะคะ มาสามัคคี สามัคคีนี่ได้กินทุกวันเลยเนาะ กาชาติ สามเจ็ดสี่เก้าสอง มา มาตัวตีลังกานะคะ มาตัวตีลังกาเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ศูนย์แปดห้า นะคะ สามตัวแตกอีกแล้วนะคะ แตกบ่อยมากนะคะ สามตัวนาง เอามาดูนะคะ ฮานอยของวันที่หนึ่งนะคะ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ฮานอย เอฟ ซี สอบถามนะคะ ว่าลงทุกวันไหมนะคะ มีทุกวันนะคะ แต่อาจจะออก เอ้ย ลงช้าบ้าง ลงเร็วบ้างนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ บางทีแอดก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยขยันนะคะ <laughs> นอน นอน นอนดีค่ะ นอนแสบ นอนนัวเนาะ อากาศมันดีค่ะ อากาศหนาวๆนะคะ ทุกคน นอนหลับฝันดีบ่ค่ะ เอานี่นะคะ วันที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอันตรายมาก แปดหนึ่งสี่ งามเทเนาะ แปดหนึ่งสี่ค่ะ แปดหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งสี่แปดสี่ แปดหนึ่งสี่เจ็ดนะคะ ทุกคน ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้น หนึ่งสี่แปดสี่นะคะ ชุดสามตัวนะคะ แปดหนึ่งสี่ ศูนย์แปดสี่ สามแปดหนึ่ง ศูนย์สี่เจ็ดนะคะ วิน ศูนย์หนึ่งเจ็ด แปดสามสี่แปดนะคะ เอา สองสี่หกเจ็ด ไม่ใช่สิ มันต้องมีห้าตัวหนึ่งสิคะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เอาแล้ว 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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แอด แอด ขอดูอันนี้ก่อนนะคะ โอ้ เจ็ดศูนย์สาม อ๋อ อันไหนคะ เหมือนมันผิดไปตัวหนึ่ง มันซ้ำกันใช่ไหมคะ อ๋อ ซ้ำกันที่ อ๋อ หก นะคะ ขออภัยค่ะทุกคนนะคะ โอ้ เป็นหกนะคะ ที่ผิดนะคะ โอ้ย แอดตาลาย ขออภัยเด้อจ้ะ อ่ะ เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะทุกคน จะแก้ไขได้ไหมเนาะตัวนี้ เป็นหก เอฟ ซี จะอ่านออกไหมคะ เลขหกนะคะ เอฟ ซี จะอ่านออกไหมอ่านออกเนาะ เขียนใหม่ก็ได้ <laughs> แป๊บนึงนะคะ ขออภัยค่ะทุกคน แห่งคำแห่งเด็กอยู่เนาะ โอ้ยเห็ดจนเละหมดละค่ะ เอานี่ละตัวนี้ละมันจะออกนะคะทุกคน ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดสามสี่หกนะคะ ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดสามสี่หกเนาะ สี่ศูนย์สี่ศูนย์สามนะคะ สี่สามสี่สามหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามแปดศูนย์แปดศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งแปดสามแปดศูนย์สามนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ ไม่ไปรัฐบาลไทยก็ต้องไปลาวพัฒนานะ แอดเดาเอานะคะ สูตรล้านนะคะ โอ้ ถ้าไปลาวพัฒนานี่บันเทิงเลยสวยนะคะ หนึ่งสี่นะคะ โอ้ย หรือว่าสี่จะตามตูด หรือจะมาเลขที่แม่ให้มางวดก่อนนะว้าย น่ากลัวนะ มีแต่ตัวสวยๆนะทุกคนเนาะ น่าลุ้นทุกตัวเลยนะคะ ตัวใดก็งาม <laughs> น่าลุ้นทุกตัวจริงๆค่ะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ รอบโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปรัฐไหนประเทศไหนก็ดีนะคะ แตกทั้งรัฐบาลไทย แตกทั้งเพื่อนบ้านนะคะ โซนยุโรปยุโรปนะคะ ขอให้ปังเลย สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ หมานหมานเฮงเฮงปังปังโชคดีค่ะ